สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอโนชา การดำริ จากมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตกาญจนบุรี วันนี้ได้มีโอกาสนำเสนอผลงานวิจัยเรื่องส่วนประสมทางการตลาดกับการรับรู้ภาพลักษณ์ร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี กรณีศึกษาผู้บริโภคในเขตกรุงเทพ ความสำคัญของปัญหา ร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซีเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของทางกลุ่มไทยเจริญคอร์ปอเรชั่น ซึ่งร้านค้าสะดวกซื้อมีการเติบโตสูงอย่างต่อเนื่อง เห็นได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่มีรายได้ สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญสหรัฐ และคาดว่าน่าจะเติบโตถึง ยี่สิบสองจุดแปด ล้านล้านเหรียญสหรัฐ อีกทั้งโครงสร้างประชากรเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และมีขนาดครอบครัวที่เล็กลง มีผลให้พฤติกรรมผู้บริโภคหันมาบริโภคสินค้าจำนวนลดน้อยลง แต่มีความถี่ขึ้น รูปแบบร้านค้าจึงมีการปรับขนาดให้เล็กลง และมีการเลือกสินค้าบางรายการเข้ามาจำหน่าย จากที่กล่าวมาข้างต้น ส่งผลให้ปัจจุบันร้านค้าสะดวกซื้อมีจำนวนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเจ้าตลาดอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นที่มีถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบแปด สาขา ซึ่งทางร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซีมีสาขา เจ็ดร้อย กว่าสาขา อีกทั้งผู้ประกอบการทั้งหลายมีความพยายามในการสร้างภาพลักษณ์ และนำส่วนผสมทางการตลาดเข้ามาช่วยในการสร้างภาพลักษณ์ให้กับธุรกิจ และเนื่องจากในปัจจุบันยังไม่มีผลงานวิจัยที่เกี่ยวกับร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี รวมถึงตัวผู้วิจัยเองได้มีโอกาสในการเข้าร่วมฝึกงานกับทางบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน จึงมีความสนใจที่จะศึกษาถึงส่วนผสมทางการตลาดกับการรับรู้ภาพลักษณ์ของร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซีของผู้บริโภคในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยคือ หนึ่ง ศึกษาปัจจัยด้านประชากรศาสตร์ ที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์และส่วนผสมทางการตลาดของร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี สอง ศึกษาปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดที่ส่งผลต่อการรับรู้ภาพลักษณ์ร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี ทบทวนวรรณกรรม ทฤษฎีและแนวคิดที่เกี่ยวกับภาพลักษณ์ของฟิลิป คอตเลอร์ ในปี คศ สองพัน ทฤษฎีและแนวคิดที่เกี่ยวกับส่วนผสมทางการตลาดของคอตเลอร์ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี กรอบแนวคิดและการวิจัย ตัวแปรต้นเป็นข้อมูลด้านประชากรศาสตร์ ตัวแปรตามคือปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดที่นำมาใช้เพียง หก พี ปัจจัยการรับรู้ภาพลักษณ์ของร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี แบ่งเป็นภาพลักษณ์ผลิตภัณฑ์และบริการ ภาพลักษณ์ตรายี่ห้อ ภาพลักษณ์องค์กร ระเบียบวิธีการวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง กลุ่มนักเรียน นักศึกษา กลุ่มคนวัยทำงานในช่วงอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี ทั้งเพศชายและเพศหญิงที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร สิบเจ็ด เขต ที่มีสาขามินิบิ๊กซีเปิดให้บริการ เป็นการวิจัยเชิงปริมาณ ใช้การเก็บแบบสอบถาม แบ่งออกเป็น สี่ ส่วน ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลส่วนบุคคล ส่วนที่สอง คือเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี ส่วนที่สามเกี่ยวกับปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดของร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี ส่วนที่สี่ ข้อเสนอแนะ ใช้การวิเคราะห์โดยสถิติเชิงพรรณนาได้แก่ ความถี่ ร้อยละ มัธยฐาน ค่าเฉลี่ย ค่าเบี่ยงเบน สถิติเชิงอนุมานได้แก่ T-test One Way ANOVA และ Canonical Correlation โดยมีการกำหนดระดับนัยสำคัญที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ค่ะ ผลการวิจัยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ตอบแบบสอบถาม เพศหญิงร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสาม มีช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปีร้อยละ สามสิบเก้าจุดห้า อยู่ในระดับปริญญาตรีร้อยละ หกสิบสองจุดห้า อาชีพพนักงานบริษัทร้อยละ สามสิบห้าจุดห้า รายได้เฉลี่ยต่อเดือน ห้าพันหนึ่ง ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ร้อยละ ห้าสิบสามจุดห้า ผลการวิเคราะห์ภาพลักษณ์ของร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี พบว่าปัจจัยด้านประชากรศาสตร์ไม่ส่งผลต่อการรับรู้ภาพลักษณ์ของร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี ผลการวิเคราะห์ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาด พบว่าปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดส่งผลต่อการรับรู้ภาพลักษณ์ร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี สรุปผลประเด็นที่หนึ่ง ศึกษาปัจจัยประชากรศาสตร์ที่ส่งผลต่อการรับ ต่อภาพลักษณ์และส่วนผสมทางการตลาดของร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี ภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์และบริการภาพรวมค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดศูนย์สี่ ในรายการสินค้าภายในร้านมีความหลากหลาย ทั้งสินค้าบริโภคอุปโภค ค่าเฉลี่ย สี่จุดสองหนึ่ง ภาพลักษณ์ตรายี่ห้อ ภาพรวมค่าเฉลี่ย สี่จุดหนึ่งสาม ในรายการโลโก้ร้านมีความสวยงาม สีสันสดใส สังเกตเห็นได้ง่าย ค่าเฉลี่ย สี่จุดสามหนึ่ง ภาพลักษณ์องค์กรด้านบุคลากร ภาพรวมค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง พนักงานแต่งกายสะอาดเรียบร้อย ค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด ภาพลักษณ์ขององค์กรด้านการบริหารการจัดการ ภาพรวมค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด องค์กรยึดหลักคุณธรรมและจริยธรรมในการดำเนินธุรกิจ ค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าเก้า ภาพลักษณ์ขององค์กรด้านการรับผิดชอบต่อสังคม ภาพรวมค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า มีโครงการเกี่ยวกับช่วยเหลือสังคม เช่น ไทยเบฟร่วมใจต้านภัยหนาว ค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด ประเด็นที่ หนึ่ง ต่อมาด้านผลิตภัณฑ์ภาพรวมค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าเก้า ในรายการสินค้าภายในร้านมีการแยกหมวดหมู่อย่างชัดเจน ค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์แปด ด้านราคาภาพรวมค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด ในรายการสินค้าภายในร้านมีราคาที่เป็นธรรม ค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ด้านช่องทางการจำหน่ายภาพรวมค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าหก ในรายการทำเลที่ตั้งมีความสะดวกต่อการเข้าถึงค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ ด้านการส่งเสริมการตลาดภาพรวมค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์สาม ในรายการมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ช่องทางร้านผ่านสื่อต่างๆ ค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์แปด ด้านกระบวนการให้บริการภาพรวมค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด ในรายการระบบการชำระเงินมีความสะดวกรวดเร็ว ค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์สอง ด้านลักษณะทางกายภาพ ภาพรวมค่าเฉลี่ย สามจุดเก้าเก้า ในรายการเครื่องแต่งกายของพนักงานมีความสะอาด เรียบร้อย และแสดงถึงเอกลักษณ์ของบริษัท ค่าเฉลี่ย สี่จุดศูนย์สาม สรุปผลประเด็นที่ สอง ศึกษาปัจจัยส่วนผสมทางการตลาด ที่ส่งผลต่อการรับรู้ภาพลักษณ์ร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี ด้านผลิตภัณฑ์มีผลต่อการรับรู้ภาพลักษณ์ด้านผลิตภัณฑ์สินค้าและบริการ ฟังก์ชัน canonical ที่ หนึ่ง และ สอง มีค่าสหสัมพันธ์ canonical เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าหก และ ศูนย์จุดสามห้าเก้า ด้านราคามีผลต่อการรับรู้ภาพลักษณ์ด้านตรายี่ห้อ ฟังก์ชัน canonical ที่ หนึ่ง มีค่าสหสัมพันธ์ canonical เท่ากับ ศูนย์จุดหกหกห้า ด้านส่งเสริมทางการตลาด มีผลต่อการรับรู้ภาพลักษณ์ด้านตรายี่ห้อ ฟังก์ชัน canonical ที่ หนึ่ง สอง และ สาม มีค่าสหสัมพันธ์ canonical เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสาม ศูนย์จุดสามหนึ่งห้า และ ศูนย์จุดสองหกหก ด้านลักษณะทางกายภาพ มีผลต่อการรับรู้ภาพลักษณ์องค์กรด้านบุคลากร ฟังก์ชัน canonical ที่ หนึ่ง และ สอง มีค่าสหสัมพันธ์ canonical เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ห้า และ ศูนย์จุดสามสี่หก ที่ระดับนัยสำคัญทางสถิติที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อภิปรายผลประเด็นที่ หนึ่ง ศึกษาปัจจัยด้านประชากรศาสตร์ที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์และส่วนผสมทางการตลาดของร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี ส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง ช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี อยู่ในระดับปริญญาตรี อาชีพพนักงานบริษัท มีรายได้เฉลี่ย ห้าพันหนึ่ง ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สอดคล้องกับผลงานวิจัยของคุณพัชจิราสอนวิชัย ที่ทำการศึกษาวิจัยเรื่อง การรับรู้ภาพลักษณ์ของร้านค้าสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น ผลการวิจัยพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่เป็นเพศหญิง อายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี ระดับการศึกษาปริญญาตรี อาชีพพนักงานบริษัทเอกชนหรือลูกจ้าง ประเด็นที่ สอง ศึกษาปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดที่มีผลต่อการรับรู้ภาพลักษณ์ของร้านค้าสะดวกซื้อมินิบิ๊กซี ภาพลักษณ์ด้านผลิตภัณฑ์ สินค้ามีความหลากหลายทั้งสินค้าบริโภคและอุปโภค สอดคล้องกับผลงานวิจัยของคุณวิชาญมณีวงศ์ที่ได้ทำการศึกษาวิจัยเรื่องการศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกใช้บริการในร้านสะดวกซื้อและร้านมินิมาร์ทของผู้ใช้บริการในเขตกรุงเทพมหานคร ผลการวิจัยพบว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับข้อสินค้าที่มีความหลากหลายมากที่สุด ภาพลักษณ์ด้านตรายี่ห้อ โลโก้ร้านมีความสวยงาม สีสันสดใส สังเกตเห็นได้ง่าย สอดคล้องกับผลงานวิจัยของคุณรัตพงศ์ศิลากุล ที่ได้ทำการศึกษาวิจัยเรื่องการออกแบบและการพัฒนาระบบป้ายสัญลักษณ์ กรณีศึกษาสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พบว่า สำนักวิทยาบริการมีภาพลักษณ์ที่ดีและสวยงามมากขึ้น หมายความว่าการออกแบบระบบป้ายสัญลักษณ์นั้นมีความสำคัญ และจำเป็นอย่างยิ่งในการช่วยส่งเสริมสถานที่ให้มีความทันสมัย โดดเด่นและน่าเชื่อถือ ต่อมาภาพลักษณ์ขององค์กรด้านบุคลากร พนักงานแต่งกายสะอาดเรียบร้อย มีจำนวนเพียงพอต่อจำนวนลูกค้าที่ใช้บริการ สอดคล้องกับผลงานวิจัยของคุณวิสิต ฤทธิบุญชัย ที่ได้ทำการศึกษาวิจัยเรื่องปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดบริการ ที่มีผลที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าในร้านค้าสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นของนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพา พบว่าปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อ คือการที่พนักงานมีการสื่อสารที่ดี ทั้งวาจา การยิ้มแย้ม และการให้บริการ พนักงานเป็นส่วนที่สำคัญในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร และส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของลูกค้าอีกด้วย ข้อเสนอแนะ หนึ่ง การรับรู้ภาพลักษณ์ด้านผลิตภัณฑ์สินค้าบริการต้องใส่ใจในการเลือกสินค้าที่เข้ามาจำหน่าย การวางตำแหน่งและการสับเปลี่ยนตำแหน่งอยู่เสมอ เพื่อเป็นการกระตุ้นรับรู้ใหม่ของผู้บริโภค สอง การรับรู้ภาพลักษณ์ด้านตรายี่ห้อ ควรมีการจัดกิจกรรมให้ลูกค้ามีส่วนร่วมกับองค์กรตามพื้นที่ต่างๆ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกผูกพันและเกิดความภักดี สาม การรับรู้ภาพลักษณ์ขององค์กรด้านบุคลากรจะต้องจัดการอบรมเสริมสร้างทักษะให้แก่พนักงานอย่างต่อเนื่อง และมีการวัดผลเพื่อทำการพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไป สี่ การรับรู้ภาพลักษณ์ขององค์กรด้านการบริหารจัดการ จะต้องมีการสร้างระบบบริหารจัดการภายในองค์กรให้มีประสิทธิภาพ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านความเร็ว ความถูกต้องแม่นยำ และสามารถตรวจสอบได้ ห้า การรับรู้ภาพลักษณ์ขององค์กร ด้านการรับผิดชอบต่อสังคม ต้องเริ่มจากการทำแบบภายในสู่ภายนอก กำหนดวัตถุประสงค์ที่จะทำเพื่อสังคมให้ชัดเจน และเริ่มกระบวนการที่ทำออกไปเพื่อให้สังคมรับรู้ ทางผู้วิจัยขอจบการนำเสนอผลงานวิจัยแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ